แมวอยากกินอะไรคะ แมวมารออะไรคะ แมว คุณแมว คุณแมวมารออะไรคะ มารออะไรคะ ฮะ หิวไหมข้าวหิวไหม กินไหม จะกินอะไรดีวันเนี้ย ดูท้องดิ ดูท้องดิ อุ้ยนอนทั้งวันเลยท้องแฟบ ท้องแฟบ กินอะไรดี กินอะไรดี เอาอะไรดี เอาอะไรดี เอาบอกมาก่อน บอกมาก่อน บอกมาก่อน กินอะไร กินอะไร ฮะ ไม่กิน ยิง มานี่ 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 มานี่ก่อน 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 มาคุยก่อน มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน คุยกันก่อน กินอะไร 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 จะกินไก่หรือจะกินปลา หืม KFC พิซซ่า บาร์บีคิว รับอะไรดีคะ คุณหน้าหัก <laughs> คุณหน้าหัก <laughs> นอนทั้งวันเลยอ่ะ ไหนดูท้องหน่อยดิ ท้องแฟบไหมเนี่ย ท้องแฟบไหม อุ้ยท้องแฟบ อุ้ยตายแล้วท้องแฟบ ทำไงดี สะสมมาตั้งนาน ทำไมแฟบล่ะ หึ ทำไมท้องแฟบล่ะ ไม่กินอะไรเลยเหรอวันเนี้ย หึ วันนี้ไม่กินอะไรมาเลยเหรอคะ หึ กินอะไรเอามาบอกหน่อย จะกินอะไร จะกินอะไร จะได้สั่งให้เต็มที่เลย ใจดีเด้วันเนี้ย ใจดีเด้วันเนี้ย หึ วันนี้ใจดีนะเนี่ย เอาบอกก่อน บอกก่อน จะกินอะไร กินอะไร เอาไก่ เอาอะไร ไม่เอา ไม่อุ้ม ไม่อุ้ม ไม่อะไรทั้งนั้น <laughs> ไม่อะไรทั้งนั้น <laughs> อบแมวดีไหมเนี่ย หึ อบแมวดีไหม หึ อบแมวดีไหม หึ อบแมว อบแมวหน้าโบสถ์เนี่ย อบแมวหน้าโบสถ์ดีไหม หึ มีใครจะกินไหมอบแมว หึ มานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน ตอบก่อนกินอะไร ดูที่ท้องแฟบเนี่ย สะสมมาตั้งหลายปีเนี่ย ทำไมมันแฟบอย่างนี้ล่ะเนี่ย นอนทั้งวันไม่กินอะไรเลยนะ หึ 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 เสียงอะไร หึ เสียงอะไรอะ